คุกเข่าข้างหนึ่ง อ้าวจะเอาข้างไหนก่อนถ้ายกเข่าข้างนี้ต้อง มือซ้าย ใช่ไหมใช่มือซ้ายยกขึ้นมือซ้ายจับ มือซ้ายไปตัววี ที่คาง มือขวาจับที่ท้ายทอย แล้วก็โยกเอวหมุนเขย่าเขย่าเอวดูว่าเขาเก่งไหม เขาไม่เก่ง1 2 3ไปเลย ใช่ โอเคสลับข้าง สลับข้าง เอายกเข่าขึ้นข้างหนึ่งคุกเข่าข้างหนึ่ง ให้ไหล่เขา ตรงอันนี้เลย เอามือขวาล็อกปลายคางแนบอกเลยนะให้แน่นแน่นแนบอกแน่นแน่น แนบอกแน่นแน่น แนบอกแน่นแน่น เก่งไหมไม่เก่งหรือเปล่า
ประคองท้ายทอยแล้วหมุนนิดเดียวเอาให้สุดก่อนแล้วส่งนิดนึง เอาให้สุดแล้วส่งนิดนึงแต่ถ้าเกิด
เสร็จหรือยังอ้าว barber barber ขอ barber barber barber
ไม่ใช่จับหัวไหล่
นิดหน่อยเฉียงเฉียงหน้า ไม่ใช่ ต้อง คอมัน เอา barber เอาซ้ายขวา barber เลย barber ซ้ายขวา ได้ยัง barber ซ้ายขวาได้ยัง Barber ซ้ายขวาเลย Barber เสร็จแล้วเอาใส่หัวไปเอาใส่หัวไปนั่งหลังตรงๆห้ามหลังงอยืดอกผายไหล่ผึ่ง คอตรงๆเชิดเหมือนกับแขนเสื้อ ซ้ายขวา โอเคอ่ะต่อไปหันหน้าเหยียดเท้าตรงๆยืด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  ยืดเอาเหยียดเท้าตรงๆเอาที่ไหนเอาทางหนึ่ง ยืดยืดตั้งแต่ ถ้าเป็ดคุกเข่า มือกับข้อเท้าตรงกันเห็นไหม มือกับข้อเท้าตรงกัน คนไข้ช่วยทำมาหากินหน่อยก้มมาข้างในมาข้างหลัง เอ็นมาข้าง หลังแล้วอะไรนะ
ดึงแขนเด้อดึงแขนเด้ออย่าไปเอาเข่าแทงหลังเขาอย่างเดียวเด้อดึงแขนดึงมาดึงมา
อ้าปากกั้นหายใจไว้อึบเลย
ดึงแขนเข้ามา
สักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่ง ได้ไหมโอเคต่อไปมือประสานท้ายทอย ประสานท้ายทอยมือประสานท้ายทอย ยกขึ้นเอาหน้าขาก่อนหน้าขาลงหน้าขากันเดี๋ยวค่อยยกขึ้น สอดไปใต้รักแร้ หนึ่งสองสามกระแทกลงเลยจะเข้าจะอึ๊บ แรงๆมีท่ากอดก็ได้แต่ท่าไหนได้นะถ้ามันมีเตียงเนี่ยนะมันจะท่านี้นะท่ากอดได้ท่าผีเสื้อได้นะ ต่อไปยกขึ้นยกขึ้น หนึ่งสองสามอึ๊บยกขึ้นร้อยเลยโอ้โหยกไม่ขึ้นเลยโอ้โห คุณหมอหนักเกินไปนะคุณไข้หนักเกินไปไม่ไหว เสร็จแล้วนั่งขัดสมาธิ เตรียมตัวเนี่ยผมไปหงแล้ว ผมไปหงผมไปหง เอามือซ้ายสอดใต้รักแร้ ทับกับหัวไหล่มือเข่าขวาล็อกมาทางเข่าขวา มือขวาดันหัวไหล่มือซ้ายดึงนะหมุนไปทางซ้ายเลยหมุนไป เอาตีขึ้นเด้ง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 คู่ตั้งหมอล็อกขาด้วยคู่ตั้งหมอล็อกขาด้วยขาไม่ได้ล็อกอ่ะล็อกขาด้วย ล็อกขาด้วย เด้ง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 หนึ่งสองสามอึ๊บเลยเอ้ยว่ะ ได้ใช้ได้ สลับข้างสลับข้าง เอามือขวาสอดใต้รักแร้ไปจับหัวไหล่มือซ้ายดันมือขวาดึง เข่าขวาเข่าซ้ายล็อกที่เข่าขวา อยู่เลยดิพร้อมดนตรีเต็งเต็งเต็งอ้าวคู่นี้ทำไมหมุนไปทางต้องหมุนมาทางนี้สิ หมุนผิดข้างนะ จะดึงยังไง หนึ่งสองสามอึ๊บเอาเลย เอาก้มไปข้างหน้าก้มไปข้างหน้า โอ้โหไม่รู้จะมีอะไรดังหรือเปล่าเนี่ย เอาขอท่านอนคว่ำเก็บงานอีกทีนะเช็คดูว่ามันเป็นไงบ้าง คว่ำอีกรอบหนึ่งจบละ ทำไวๆเลยนะถ้านอน ความเนี่ยให้เวลา10 นาทีพอดีจะถึง3 โมงแล้วจะได้พักแล้ว เช็คดูเท้าที่ว่ามันยังสั้นยาวหรือเปล่าทำมา3 วันเนี่ย เช็คดูก่อน
แรกเช็คลูกค้านะครับ
เช็คดูยกขึ้นยกลง3ท่านะ3ท่า เขย่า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 
วัดเลย
ต่อไปเช็คกระดูกสันหลังคนไข้นะครับ
ไป
อะไรจ๊ะ
ใช้สองมือนะครับ
ไหนหมอดูสิ
จับกระดูกสันหลัง ดึงมาก่อนดึง
แฮมเบอร์เกอร์สิ
ขาลอยก่อน ลงปล่อย จับ เช็คกระดูกสันหลังหน้าตรงหน้าตรง
ใช้มือซ้ายนะครับจับปกคอเสื้อลูกค้านะครับมือขวาใช้สองนิ้วรูดลงไปนะครับ เช็คดู
แล้ว เปลี่ยนท่าได้เลย
เสร็จแล้วก็
คลาย ไว้หน่อย
คลาย ให้ลูกค้านะครับ
เอาขั้นกันหลงกันลืม คลาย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 เบาๆตัดเบา
คลายกล้ามเนื้อด้านข้างกระดูกสันหลัง
อ่ะ
ต่อไปท่าขูดมะพร้าวนะครับ
ๆขูดมะพร้าว
แห้งไหม
สัก
แซ่บ แซ่บข้าวต้มอาจจะแซ่บข้าวต้มวะ
เสร็จแล้วสลับด้านนะครับ
สลับข้างสลับข้างไปละ
ให้หมอ
เราไปไวๆหน่อยนะเพราะว่าคนไข้รอนานเลย
คลาย
ต้องรอนานเลย
กล้ามเนื้อลูกค้าด้วยครับ ตามด้วยท่าขูดมะพร้าวครับ
ไปทำกับ ไป
เมื่อคลายเสร็จแล้วก็มายืนตรงด้านศีรษะลูกค้านะครับ เป็นท่าโม้แป้งครับ
มะพร้าว ดูอย่างนี้
อาจารย์บอกไวๆ ท่าโม้แป้งครับผม
น่าสงสารเนาะ หมายสร้างซะ
เสร็จแล้วเป็นท่าจัดคอนะครับมายืนตรงด้านขวา
โมแป้งโมแป้ง
งานดีๆเนี่ยนั่งก็ไม่ลั่น หงายก็ไม่ลั่น
แล้วก็ยกศีรษะลูกค้านะครับด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ
โม่แป้งเสร็จจับ ลูกค้าเงยหน้า เชิดหน้าอีกเชิดอีก
ท่าจัดคอครับผม
จับมือสอง กระดก
สลับข้างครับ ท่าต่อไปเป็นท่าเทพนมครับ
ไม่ดิ้ง อย่ากดลงพลิกเฉยๆสะบัดให้มันพ้นข้างเลย เปลี่ยนข้าง
เออไปตรงนี้แหละ ภาษาอะไรครับ
เอามาดูด้านข้างของ
เราไม่ได้กดลงนะ
คนไข้นะครับ เป็นท่าผีเสื้อครับ
เฉียง อันนี้
ต่อไปเป็นท่าผีเสื้อครับ
ถ้าผีเสื้อดูข้างๆดูด้านข้างถ้าผีเสื้อ
โอ้ขอบคุณมากมายครับ
ต่อไปเป็นท่าจัดเอวนะครับ ท่ายิงธนูครับผม
ยกขาขึ้นมือสอดใต้หน้าขา
มือสอดใต้หน้าขานะครับ
มือซ้ายดันที่ L4 L5 ด้านล่างนะด้านล่างขยับมาจากด้านล่าง
แล้วก็กด3ครั้งนะครับ
ค่อมตัวเองนะ
แล้วก็เขี่ยลายรอบด้านบนนะครับ
ดันด้านบน ดันด้านบน
หน้าขา
โอเคสลับข้าง
แล้วก็สลับข้างครับ
ใกล้เสร็จใกล้เสร็จแล้วเหลือ2 นาที โหไวมากเลย3 โมงพอดีเลย
เนี่ยพอได้แบบนี้ไหม
คล่อง
ด้านบนครับ
ท่านี้สวยกันมากเลยเริ่มทำได้แล้วทำ3 รอบ
อย่าเกรงนะปล่อยอย่าเกรงนะ
โอเคเอากดจุดเบญจง 3 จุด
ต่อไปกดจุดเบญจงครับ ประมาณ10 วิครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไปลงกัน
ตามด้วยแทงคอหมูครับ
เข้าไปในห้อง
แล้วก็ ข้อพับด้านในครับ แล้วก็ข้อพับด้านนอกครับ แล้วก็ทุบ3ครั้งครับ ทุบส้นเท้า3ครั้งครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างครับ
ข้าง1 นาที
กดจุดเบญจงครับ1 นาที ตามด้วยแทงคอหมูครับ3ครั้ง
ทุบด้วย
ก็บิดข้อพับด้านในครับ ก็ข้อพับด้านนอก แล้วก็ทุบส้นเท้าอีก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3
ตบหลังตบหลังตบหลัง3 ที
เรียบร้อยครับ
ลุกขึ้นมา เบาๆเลยลดน้ำหนัก อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง โอเคพักเบรก10 นาที นี่รถนี่ที่ชั่นตรงนี้นี่เสียบนี่เลยเสียบแบบนี้ มีสองหัวเสียบตรงนี้ก็ได้นะเสียบตรงนี้มีที่เสียบตรงนี้ เดินแบบนั้นเลยอ่ะเนี่ย
ครับ
นะ
กลาง
ของพระอาจารย์
โน่นโรงเรียน
บ้าน
ครับ
มันสบายแล้วเนี่ย ดีไม่เห็นไม่เห็น รับหมดทุกคน ไม่ให้งอตรงนั้น เพราะว่า
เริ่มแล้วเหรอ โอ้โห เออ วุดวุดวุดอืม ไปไงทีนี้ไปกลับก่อน
นี่ให้พักแป๊บนึงแป๊บนึง